สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว เงินล้นจัดหนัก จัดอันดับ 6 ราศี ครึ่งปีหลัง 2566 คลิปนี้นะคะมาจัดอันดับคน 6 ราศีดวงดีครึ่งปีหลังมีเกณฑ์เงินล้นงานล้นเลยค่ะ ก่อนอื่นเลย ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มส่งเข้ามาให้นะคะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ค่ะ หากท่านใดไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ สำหรับครึ่งปีหลังนะคะ มีคน 6 ราศีที่ติดอันดับเข้ามาว่ามีเกณฑ์เงินล้มทับเลยค่ะ มาเริ่มกันเลยที่ อันดับที่1นะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีเมษ ชาวราศีเมษถือว่าเป็นราศีดวงดีที่สุดในช่วงครึ่งปีหลังค่ะ โดยอิทธิพลของดาวพฤหัส แถมดาวราหูยังย้ายออก จะยิ่งส่งผลดีมากยิ่งขึ้น แล้วดาวเสาร์ก็เป็นตัวช่วยให้เรื่องการงานเหน็ดเหนื่อยน้อยลงอีกด้วยนะคะ ถัดมาอันดับที่2คือท่านที่เกิดในราศีเมถุนค่ะ ในช่วงครึ่งปีหลัง 2566 ดวงดาวแห่งสติและปัญญายังคงโคจรอยู่ในชาวราศีเมถุน ส่งผลให้มีโชคลาภ วาสนาและความเจริญรุ่งเรืองค่ะ ถัดมาคืออันดับที่3นะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีตุล ดาวพฤหัสยังคงเล็งราศีตุล เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะได้รับเงินล้นมือ สังเกตเลยว่าหลังวันที่ 17 กรกฎาคม 2566 เป็นต้นไป ดวงการเงินจะดีขึ้นเรื่อยๆ เรียกว่าปังมากๆ แต่ให้ระวังเรื่องของบุตรบริวารไว้ก็จะดีค่ะ มาถึงอันดับที่4แล้วนะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีธนู เรื่องเงินและความสำเร็จในชีวิตจะพุ่งเข้ามาหาชาวราศีธนูแล้วค่ะ มีเกณฑ์ได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ มีลูก มีความรัก มีสิ่งดีๆเข้ามามากมาย เพียงแต่ต้องระวังการมีปัญหากับญาติ และการโดนโกงด้วยนะคะ ถัดมาอันดับที่5คือท่านที่เกิดในราศีมังกร ครึ่งปีหลัง 2566 ให้รีบเก็บเกี่ยวนะคะ ดวงเปิดเรื่องการเงิน หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ได้เงินจากการเดินทาง การมีเพื่อนเยอะ แต่ให้ระวังผู้ไม่หวังดีเอาไว้ด้วยค่ะ และแล้วก็มาส่งท้ายกันที่อันดับที่ 6 นะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีมีน ครึ่งปีหลังชาวราศีมีนโดดเด่นในเรื่องของโชคลาภ มีรายได้เข้า แต่รายจ่ายก็เยอะ เมื่อราหูออกวันที่ 17 ตุลาคม 2566 รายจ่ายจะน้อยลง แต่ให้ไประวังในเรื่องของความรักและสุขภาพแทนด้วยนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของจัดอันดับคน 6 ราศีในช่วงครึ่งปีหลัง 2566 ที่มีเกณฑ์เงินล้นจัดหนักนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ